สถานกงสุลจีนเปิดอาคารเรียนแห่งใหม่ที่โรงเรียนอุดรวิทยาสำหรับโครงการพิเศษ 3 ภาษา TCE เต็มรูปแบบ ช่วงเช้าวันที่ 25 ตุลาคม นางเหมยโหยหัวหน้าฝ่ายกิจการชาวจีนพ้นทะเลของสถานกงสุลใหญ่จีนจังหวัดขอนแก่น นายณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี รักษาการราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ดร.แสงชัยโสถีวรกุล นายกสมาคมโรงเรียนสอนภาษาจีนแห่งประเทศไทย นายปรีชาชัยรัตน์ นายกกิตติมศักดิ์สมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนอุดรธานี นายสุรศักดิ์สุรวรรณวิจิตร นายกสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนอุดรธานี ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอุดรวิทยา ร่วมกันเปิดอาคารเรียนหลังใหม่ อาคาร 5 ของโรงเรียนอุดรวิทยา ซึ่งใช้สำหรับการเรียนการสอน TCE โดยเฉพาะ ในปีพ.ศ. 2564 คณะกรรมการสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนอุดรธานี ได้มีมติให้จัดซื้ออาคารพาณิชย์ด้านถนนอุดรดุษฎี โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์กรชาวไทยเชื้อสายจีนตระกูลแซ่ในจังหวัดอุดรธานี และผู้มีจิตศรัทธา ได้ทำการปรับปรุงต่อเติมอาคารพาณิชย์ดังกล่าว ใช้เป็นอาคารเรียนและห้องเรียน 3 ภาษา TCE จำนวน 12 ห้องเรียน รับนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียน 2,153 คน มีครูบุคลากร 176 คน จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ โดยจัดการเรียนการสอน 3 โครงการได้แก่ 1. โครงการปกติ 2. โครงการพิเศษมินิ TCE และ 3. โครงการพิเศษ 3 ภาษา TCE เต็มรูปแบบนำมาใช้ในปีนี้เป็นต้นไป นอกจากสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนอุดรธานี จะให้การสนับสนุนการจัดการศึกษาโรงเรียนอุดรวิทยาแล้ว ยังมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาให้แก่ลูกหลานชาวจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง ให้เป็นโรงเรียนที่เพียบพร้อมทางด้านการบริหารการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ให้สอดคล้องกับระบบการศึกษาไทยยุคศตวรรษที่ 21 ตลอดไป
ปิยพรหวังเจริญ I am in kindergarten 3. Today I am going to talk about my hometown. ยา